การแปรงฟันที่มีคุณภาพ สำนักทันตสาธารณสุขได้พัฒนากลยุทธ์สำคัญ เพื่อการดูแลสุขภาพฟันและช่องปากในเด็กปฐมวัยได้แก่ ป.แปรงฟัน ต.ตรวจฟัน ท.รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เราจะมาเริ่มจากลำดับแรก ป.แปรงฟันที่มีคุณภาพทำได้อย่างไร สูตร 222 จำง่าย ฟันสะอาดสดชื่น การแปรงฟันที่มีคุณภาพ แปรงฟันโดยใช้สูตร 222 คือ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน แปรงฟันนาน 2 นาทีขึ้นไปด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ การงดกินอาหาร ขนมหวาน น้ำหวาน 2 ชั่วโมงหลังแปรงฟัน เพียงเท่านี้สุขภาพของช่องปากก็จะสะอาดสดชื่น และฟันที่สวยแข็งแรงก็จะอยู่กับเด็กๆไปจนโต อย่างไรก็ตามสำหรับเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นวัยที่ยังไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้อย่างเต็มที่ หรือทำแล้วอาจไม่ถูกวิธี เราสามารถช่วยสนับสนุนเด็กๆ เพื่อให้แปรงฟันให้ถูกวิธีได้ 1. การเลือกแปรงและยาสีฟัน การเลือกใช้อุปกรณ์และผลิตภัณฑ์ช่องปากและฟันได้อย่างเหมาะสม จะช่วยให้เด็กๆสามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงและไม่ทำร้ายฟัน ซึ่งเรามีวิธีเลือกแปรงสีฟันดังนี้ แปรงสีฟัน เลือกขนาดขนแปรงที่เหมาะสมกับช่องปากเด็ก โดยสังเกตจากฉลากสินค้าที่ระบุ สำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี สังเกตสัญลักษณ์รูปดาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพจากกรมอนามัย ในการเฝ้าระวังคุณภาพแปรงสีฟันในท้องตลาด เลือกแปรงขนนุ่ม แปรงขนแปรงกลม หน้าตัดเรียบ กระจุกขนแปรง 3-4 แถว หัวแปรงเล็กกว้างไม่เกิน 1 เซนติเมตร ยาวคลุมฟันไม่เกิน 3 ซี่ ทุกคนต้องมีแปรงสีฟันเป็นของตนเอง ห้ามใช้แปรงสีฟันร่วมกัน และควรเปลี่ยนแปรงสีฟันให้เด็กทุก 3 เดือนหรือเมื่อเสื่อมคุณภาพ โดยสังเกตที่บริเวณที่หัวแปรงฟัน มีคราบสกปรกติดค้าง ล้างได้ยาก ขนแปรงสีฟันบานออกประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวของขนแปรง ซึ่งขนแปรงที่บานเป็นขนแปรงที่เสื่อมคุณภาพ แปรงฟันไม่สะอาดและอาจกระแทกเหงือกให้เกิดแผลได้ในเวลาแปรงฟัน สำหรับในสถานดูแลเด็กปฐมวัย ซึ่งมีเด็กหลายคนอยู่รวมกัน จะต้องทำสัญลักษณ์หรือเขียนชื่อบนด้ามแปรงสีฟันของแต่ละคนเพื่อให้รู้ว่าเป็นแปรงสีฟันของใคร หรือเพื่อความสะดวกควรมีระบบจัดเตรียมแปรงสีฟันให้เด็กทุกคน เทอมละ 2 ด้าม โดยประสานกับผู้ปกครองให้จัดเตรียมแปรงสีฟันและยาสีฟันให้เด็ก ยาสีฟันเลือกใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์สำหรับเด็ก ซึ่งมีปริมาณฟลูออไรด์ 1,000 ppm ไม่ควรใช้ยาสีฟันสำหรับผู้ใหญ่เพราะมักจะมีรสเผ็ด เย็นซ่าจนเด็กอาจไม่ชอบแปรงฟัน สิ่งสำคัญคือเด็กทุกคนต้องมียาสีฟันเป็นของส่วนตัว การบีบยาสีฟันให้เด็กครูต้องเป็นผู้ดูแลช่วยเหลือ เพราะกล้ามเนื้อมือเด็กยังไม่แข็งแรงมากพอ โดยปริมาณยาสีฟันที่เหมาะสมกับการใช้ของเด็กตามช่วงอายุดังรูปค่ะ แก้วน้ำเลือกใช้แก้วที่มีหูจับ ตกไม่แตก น้ำหนักเบา มีขนาดเล็กเหมาะกับเด็ก เมื่อใส่น้ำแล้วไม่หนักจนเด็กควบคุมไม่ได้ การจัดเตรียมสถานที่สำหรับใช้แปรงฟัน เพื่อให้เด็กแปรงฟันได้อย่างสะดวก สะอาด และปลอดภัย ควรจัดทำสถานที่แปรงฟันให้เหมาะสม สิ่งที่ต้องคำนึงได้แก่ ช่องทางที่ระบายน้ำได้สะดวก ไม่เฉอะแฉะ ไม่มีน้ำขังให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงหรือเน่าเสียเป็นแหล่งของเชื้อโรค ก๊อกน้ำสะอาดและจำนวนเพียงพอกับจำนวนเด็ก และมีกระจกหลังอ่างน้ำ จะมีประโยชน์ในการช่วยสอนเด็กแปรงฟัน การที่เด็กเห็นตัวเองจากกระจกจะกระตุ้นให้เด็กอยากแปรงฟัน ทำให้เด็กแปรงฟันได้นานขึ้น การเก็บแปรงสีฟัน แก้วน้ำ และผ้าเช็ดหน้าของเด็ก มีวัตถุประสงค์เพื่อให้แปรงสีฟันและอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันได้จัดเก็บในที่สะอาด ปลอดภัยจากการปนเปื้อนเชื้อโรค แมลงหรือสัตว์ที่เป็นพาหะของเชื้อโรค โดยวิธีเก็บอุปกรณ์แปรงฟันมีดังนี้ 1. เก็บแปรงสีฟันในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่อับชื้นและปลอดจากแมลง 2. จัดทำที่เก็บแปรงสีฟัน แก้วน้ำ และผ้าเช็ดหน้าเด็ก โดยเก็บของเด็กแต่ละคนแยกจากกัน ไม่ปะปนกัน มีให้เว้นระยะห่างเพียงพอที่จะไม่ให้ผ้าเช็ดหน้าเด็กสัมผัสถูกกันเพื่อป้องกันการติดต่อของโรค และควรให้หัวของแปรงสีฟันตั้งขึ้น เพื่อกันไม่ให้น้ำที่ค้างตามด้ามแปรงสีฟันหยดลงใส่หัวแปรงสีฟัน ทำสัญลักษณ์บนที่เก็บแปรงสีฟันของเด็กทุกคน เพื่อให้เด็กแต่ละคนรู้ว่าจะเก็บแปรงสีฟัน แก้วน้ำ และผ้าเช็ดหน้าของตนเองไว้ที่ไหน การเตรียมความพร้อม เพราะเด็กปฐมวัยอาจยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการแปรงฟัน จึงจำเป็นต้องสร้างกระบวนการเพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ เข้าใจความสำคัญของฟัน และวิธีการแปรงฟันอย่างเป็นระบบ โดยขั้นตอนการเตรียมความพร้อมมีดังนี้ 1. สื่อสารกับเด็กให้เข้าใจถึงความสำคัญของฟัน และต้องดูแลฟันให้ดี โดยใช้รูปภาพอธิบาย เล่านิทาน ร้องเพลง ระบายสีวาดภาพ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง และให้เพื่อนที่ทำได้ทำเป็นแบบอย่าง ก็จะทำให้เด็กเชื่อมั่นว่าการแปรงฟันไม่เจ็บ และตนเองก็สามารถทำได้ 2. เริ่มฝึกทักษะการแปรงฟันให้เด็ก โดยฝึกหัดกับแบบจำลองฟัน หรือครูเป็นผู้ทำให้ดู และให้เด็กทำตาม หรือให้ครูช่วยจับมือเด็กขยับแปรง 3. การขยับแปรง ฝึกให้เด็กหัดขยับแปรงสีฟันแบบถูไปถูมาสั้นๆ ตามแนวนอน ซึ่งเป็นวิธีแปรงฟันที่เหมาะกับพัฒนาการของกล้ามเนื้อมือเด็กในช่วงวัยนี้ และทำความสะอาดฟันน้ำนมได้ดี 4. ขณะฝึกทักษะการแปรงฟัน ควรสอนให้เด็กรู้คำศัพท์เกี่ยวกับฟัน และควรพูดบ่อยๆ เพื่อให้เด็กคุ้นเคยและเข้าใจ ได้แก่ ฟันบน ฟันล่าง ฟันด้านซ้าย ฟันด้านขวา ฟันด้านนอก ฟันด้านใน และฟันด้านบดเคี้ยว การฝึกกับกระจกจะช่วยให้เด็กมองเห็นตัวเองและครูผู้สอน ก็จะช่วยกระตุ้นให้เด็กอยากแปรงฟันมากขึ้น ขั้นตอนปฏิบัติ ผู้ดูแลจะต้องจัดให้เด็กแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เด็กเคยชินกับการมีปากที่สะอาด และบ่มเพาะสุขนิสัยแปรงฟันให้กลายเป็นกิจวัตรของเด็กๆ วิธีการจัดการควรทำอย่างเป็นระบบ เพื่อฝึกวินัยให้กับเด็ก ดังนี้ 1. ให้เด็กเข้าแถวเพื่อหยิบแปรงสีฟันที่เป็นของตนเอง ครูพี่เลี้ยงควรดูแลให้เด็กใช้แปรงสีฟันและแก้วน้ำของตนเอง 2. เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กรับฟลูออไรด์มากจนเกินไป ซึ่งจะทำให้ฟันแท้มีความผิดปกติที่เรียกว่าฟันตกกระ ครูพี่เลี้ยงควรเป็นผู้บีบยาสีฟันให้เด็ก โดยมีขนาดเท่าเมล็ดข้าวโพด วิธีบีบยาสีฟัน ให้คว่ำปากหลอดยาสีฟันลง บีบปลายหลอด กะให้ยาสีฟันหยดบนขนแปรงสีฟันของเด็กเป็นหยดเล็กๆ ซึ่งหากทำหลายๆ ครั้งจะสามารถบังคับขนาดยาสีฟันได้ดี การบีบยาสีฟันแบบหงายปากหลอดขึ้นมักจะได้ปริมาณยาสีฟันที่มากเกินไป และไม่ควรกดขนแปรงสีฟันของเด็กลงในหลอดยาสีฟัน เพราะจะทำให้ยาสีฟันปนเปื้อน หากเด็กล้างแปรงสีฟันไม่สะอาด 3. ให้เด็กแปรงฟันแบบถูไปมาสั้นๆ ตามแนวนอนซ้ำอยู่ที่เดิมประมาณ 5 วินาที ปริมาณจากการนับ 1-10 แล้วค่อยเคลื่อนแปรงสีฟันไปยังบริเวณอื่น การวางแปรงควรให้ขนแปรงคลุมถึงบริเวณคอฟันและขอบเหงือก 4. การแปรงฟันควรใช้เวลาประมาณ 2 นาที เพื่อให้ฟลูออไรด์มีผลดีต่อการป้องกันฟันผุ และเด็กแปรงฟันได้ทั่วปากทั้งด้านนอกและด้านใน รวมถึงด้านบดเคี้ยว การควบคุมเวลาอาจจะใช้วิธีต่างๆ เช่น ใช้เพลงส่งเสียงสัญญาณการเริ่มต้นและสิ้นสุด การแปรงฟันหรือการฝึกเด็กให้แปรงฟันอย่างเป็นระบบทั่วทั้งปาก 5. การฝึกเด็กแปรงฟันทั่วทั้งปากอย่างเป็นระบบ จากการศึกษาพบว่าเด็กอายุ 4 ปีขึ้นไปสามารถฝึกแปรงฟันได้อย่างเป็นระบบได้ดี การฝึกเด็กแปรงฟันอย่างเป็นระบบมี 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 แปรงฟันด้านนอก ด้านข้างแก้ม โดยแบ่งบริเวณแปรงฟันในขากรรไกรบนออกเป็น 3 ส่วน ขากรรไกรล่าง 3 ส่วน ใช้เวลาแปรงฟันแต่ละส่วนด้วยการนับ 1-10 แล้วจึงให้เด็กขยับมือแปรงส่วนต่อไป เริ่มจากฟันบนด้านที่เด็กถนัดแล้วค่อยๆขยับแปรงเป็นวงกลม เช่น จากบนขวา บนกลาง บนซ้าย ล่างซ้าย ล่างกลาง ล่างขวา หรือจากบนซ้ายวนเป็นวงกลมไปสิ้นสุดที่ล่างซ้าย ขั้นตอนที่ 2 แปรงฟันด้านใน โดยแบ่งบริเวณแปรงฟันเป็น 6 ส่วน และแปรงแบบเดียวกับขั้นตอนที่ 1 ถึงขั้นตอนที่ 3 แปรงด้านบดเคี้ยวจากฟันบน ฟันล่าง จากด้านขวา ด้านซ้าย หรือกลับกันก็ได้ค่ะ 6. หลังแปรงฟันควรให้เด็กบ้วนยาสีฟันออก บอกเด็กไม่ให้กลืนยาสีฟัน 7. ในขณะที่เด็กแปรงฟัน ครูพี่เลี้ยงควรดูแลไม่ให้เด็กแปรงฟันเร็วเกินไปหรือแรงเกินไป หรือแปรงฟันเฉพาะบางส่วน บางส่วนไม่แปรงรวม ทั้งดูแลไม่ให้เด็กแกล้งกันระหว่างแปรงฟันเพราะอาจทำให้พื้นเปียกลื่นเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ 8. ทำให้ช่วงเวลาการแปรงฟันเป็นช่วงเวลาที่ดีของเด็ก ไม่ดุว่าเมื่อเด็กทำผิด ทำไม่ได้ หรือทำเปียกเลอะ เพราะจะทำให้เด็กรู้สึกว่าการแปรงฟันเหมือนกับการถูกลงโทษ ควรชื่นชมเด็กหลังการแปรงฟันทุกครั้ง เพื่อให้เด็กรับรู้ว่าการแปรงฟันเป็นพฤติกรรมที่ควรกระทำ เช่น หลังจากเด็กแปรงฟันแล้วให้เด็กยิ้มกว้างๆ และครูพี่เลี้ยงชมเด็กว่า ปากสะอาดจัง หรือปากหอมจัง เพียงเท่านี้เด็กๆทุกคนก็จะมีสุขภาพช่องปากที่สะอาด มีลมหายใจหอมสดชื่น เป็นสุขนิสัยที่ติดตัวไปจนถึงตอนโตอย่างแน่นอน